สวัสดีค่ะ ครูนูมาแล้วนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันเช่นทุกๆวันนะคะ ด้วยธรรมชาติเช่นเดิมนะคะ เวลาที่เราเห็นธรรมชาตินะคะ ครูนูเองแหละค่ะ <laughs> แต่ครูนูคิดว่าการที่เราเห็นธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นใครนะคะ เราก็จะสดชื่นไปด้วยค่ะ และมันเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากเลยนะคะ ที่ว่าเราได้อยู่ใกล้ธรรมชาตินั้นนะคะ ซึ่งครูนูเองนะคะ อย่างที่ครูนูเคยพูดไปทุกคลิปทุกไลฟ์นะคะ ว่าครูนูเป็นคนหนึ่งที่โหยหาการอยู่ใกล้ธรรมชาตินะคะ เพราะว่า10กว่าปีนะคะ จริงๆแล้วมันก็20กว่าปีนู่นแหละ ตั้งแต่เรียนจบมาเราไม่เคยได้อยู่บ้าน แต่วันนี้ได้กลับมาอยู่บ้านแล้วนะคะ แล้วก็โชคดีที่ได้เจอโลกออนไลน์นะคะ ครูนูเราขอบคุณโลกออนไลน์ที่สุดเลยค่ะ และวันนี้นะคะ เราก็มาเจอกันในหัวข้อดีๆ เช่นเคยนะคะ หัวข้อที่ว่าโลกออนไลน์นะคะ เป็นโลกของการแข่งขันและวุ่นวายจริงหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวครูนูจะ มา คุยกันนะคะ ถึงเรื่องนี้เลยนะคะ ซึ่งหลายคนนะคะ มีหลายคนมากๆเลยค่ะ ที่มีความรู้สึกว่าโลกออนไลน์นั้นมันเหมือนสับสนวุ่นวายมากเลยนะคะ เดี๋ยวครูนูขอเช็คภาพเช็คเสียงไปด้วยเลยนะคะ เพราะว่าโทรศัพท์เครื่องนั้นเม้นจะไม่ขึ้นเลยนะคะ โลกออนไลน์ครูนูนะยอมรับเลยค่ะว่า ถ้าวันนี้ครูนูไม่ได้มาเจอโลกโซเชียลไม่ได้มาเจอโลกออนไลน์นะคะ ครูนูก็ยังไม่รู้เลยค่ะว่าครูนูจะต้องห่างบ้านไปอีกหรือเปล่า และก็จะต้อง คิดว่าเอ๊ะฉันจะต้องหางานไหนที่มันจะสามารถช่วยให้ชีวิตของฉันมั่นคงขึ้นมาได้นะคะ ดังนั้นแล้วพอครูนูได้มาเจอโลกออนไลน์นะคะ ครูนูเลยรู้เลยค่ะว่ามันเป็นทางรอดของครูนูและก็เป็นทางรวยของครูนูเลยนะคะ มันทำให้คนคนหนึ่งที่มีความรู้สึกคิดถึงบ้านอยากกลับมาอยู่บ้าน อยากจะมาอยู่ในอ้อมกอดของธรรมชาติ อยากมาอยู่ในอ้อมกอดของครอบครัวนะคะ ได้เจอสิ่งนี้นั้นมันโคตรยิ่งใหญ่เลยค่ะ และวันนี้นะคะ ถ้าใครไม่เคยได้ออกจากบ้านไปไกล ก็อาจจะไม่ได้มีความรู้สึกเดียวกันกับคุณนูนะคะ แต่ว่า คุณนูรู้ค่ะ เพราะว่าคุณนูไปอยู่ห่างบ้านแล้วคุณนูไปเจอเพื่อนไปเจอกลุ่มคนนะคะ ที่มีความรู้สึกเดียวกันนะคะ ว่าฉันออกจากบ้านมาไกล สิ่งที่ฉันจะทำได้นะคะ อาจี นี่ฮาวะไอ้เนียว นี่หายใจมา <laughs> ครูนูไปอยู่ ไต้หวันมา 12 ปีนะคะ ครูนูเป็นคนที่รักการเรียนรู้ค่ะ ภาษาจีนก็พูดได้นะคะ ไปอยู่ไต้หวัน ภาษาอีสานก็พูดได้ <laughs> การที่ครูนูไปอยู่ไต้หวันนั้นนะคะ มันเป็นสิ่งที่ทำให้ครูนูเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่รู้ตัวเลยว่าฉันน่ะมีศักยภาพที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องภาษาหรือว่าเป็นเรื่องอะไรก็ตามค่ะครูนูเป็นคนหนึ่งที่รักการเรียนรู้มากๆเลยนะคะ และยิ่งครูนูมาเจอเรื่องราวใหม่ๆอยู่บนโลกออนไลน์นะคะ ยุคโซเชียลนั้นนะคะ ถือว่ามันเหมาะสมและคู่ควรกับครูนูที่สุดเลยค่ะ เดี๋ยวครูนูขอแชร์ก่อนนะคะ วิวสวยไหมคะ <laughs> วันนี้ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่มีความรู้สึกว่า เสียงชัดไหมคะเสียงชัดภาพชัดภาพสวยคนสวยนะคะดังนั้นแล้วครูนูอยากจะเหมือนกับว่าเราสำนึกรักบ้านเกิดยุคก่อนๆนั้นการที่เราจะสำนึกรักบ้านเกิดนั้นเราจะต้องไปเรียนให้สูงแล้วก็ไปทำงานอาจจะเป็นข้าราชการนะคะหรือว่าทำงานอะไรก็ได้ที่สามารถที่จะขอย้ายมาอยู่ที่บ้านใช่ไหมคะแต่ยุคนี้คุณไม่ต้องไปเรียนสูงๆแล้วก็ได้นะคะเพราะว่าออนไลน์นั้นนะคะมันสามารถทำได้ทุกคนค่ะถึงแม้วันนี้คุณไม่มีวุฒิการศึกษาเลยคุณก็สามารถทำได้ค่ะ มันทำให้ใครหลายคนคิดว่าออนไลน์นั้นนะคะเป็นโลกที่วุ่นวายสับสนเป็นโลกของการแข่งขันครูนูบอกไว้เลยค่ะมันเป็นโลกของการแข่งขันจริงๆนะคะแต่ว่ามันแข่งขันกับตัวเองค่ะมันทำให้เรารู้ถึงว่าเราจะต้องมาแข่งขันกับตัวของเราเองให้ยอดเยี่ยมที่สุดนะคะ หัวข้อที่ครูนูนำมาวันนี้เป็นหัวข้อที่เด็ดมากๆเลยนะคะเพราะว่าครูนูเป็นคนหนึ่งที่ห่างบ้านไปไกลมา10 กว่าปีนะคะครูนูทำงานเป็นพนักงานโรงงานอยู่ที่เมืองไทย5 ปีอยู่นิคมลำพูนเองค่ะครูนูก็เลยแชร์เรื่องราวนี้เข้าไปที่อะไรนะเป็นกลุ่มของนิคมลำพูนใช่ไหมคะหนุ่มสาวชาวนิคมลำพูนนะคะครูนูเป็นคนหนึ่งที่ทำงานอยู่บริษัทที่นามิกิของลำพูน5 ปีค่ะพอครูนูมีความรู้สึกว่า ฉันอยากจะออกจากที่นี่ฉันเบื่อฉันเพราะว่าเราไม่ได้รักไงคะเราก็เลยไม่อยากที่จะอยู่นะคะ การที่เราทำงานทั้งที่เราไม่ได้รักได้ชอบครูนูก็เลยออกจากนิคมลำพูนเลยนะคะแล้วก็ไปสมัครงานไปทำงานโรงงานที่ไต้หวันอีกค่ะ <laughs> ทั้งที่จริงๆแล้วอยากจะออกจากงานโรงงานแต่ก็ยังไปทำงานไกลถึงไต้หวันนะคะเพราะว่าอะไรรู้เปล่าเพราะว่าเรามีความรู้สึกว่าเราอยากจะได้เงินนะคะถึงแม้ว่าทำงานอะไรก็ได้ขอให้ได้เงินใช่ไหมคะแต่วันนี้คุณรู้ไว้เลยค่ะถ้าคุณขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์นั้นนะคะมันจะเป็นสิ่งที่ดียอดเยี่ยมเลยนะคะที่จะทำสวัสดีค่ะคุณลำเพลินขอบคุณมากเลยนะคะคุณลำเพลินสวยขึ้นมากๆเลยค่ะเห็นไหมคะยุคออนไลน์โลกโซเชียลทำให้คนสวยขึ้นนะคะมันไม่ได้ทำให้เราสวยขึ้นแต่หน้าตานะคะแต่ว่าจิตใจภายในของคุณมันจะสวยขึ้นด้วยค่ะ และวันนี้ถ้าคุณรู้ว่าโลกออนไลน์นะคะมันเป็นโลกของการแข่งขันไม่ได้ให้คุณไปแข่งขันกับใครค่ะถ้าวันนี้คุณคิดว่าโลกออนไลน์นั้นทำให้คุณแข่งขันกับคนอื่นคุณก็จะได้ไม่มีความสุขและไม่อยากจะขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์ค่ะ เพราะว่าเวลาที่เราขึ้นมาอยู่บนโลกโซเชียลหรือว่าบนโลกออนไลน์นั้นเราจะเห็นผู้คนมากมายเลยนะคะที่เขามีสิ่งนั้นมีสิ่งนี้เขาได้สิ่งนั้นได้สิ่งนี้เขาสวยขึ้นเขารวยขึ้นนะคะ หลายคนที่มีความรู้สึกว่าโลกออนไลน์เป็นโลกของการแข่งขันเราก็จะมีความรู้สึกว่าฉันไม่อยากจะดูหรอกเหมือนมันจะทำให้เรามีความแอบอิจฉานิดๆนะคะว่าทำไมคนคนนั้นต้องเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้เราก็จะแอบพูดถึงคนอื่นในด้านไม่ดีที่ครูนูรู้ก็เพราะว่าครูนูเคยเป็นค่ะแต่วันนี้ครูนูได้ขึ้นมาอยู่ณจุดนี้นะคะกลุ่มสังคมพลังงานบวกที่ครูนูอยู่ณจุดนี้นะคะถ้าใครที่ยังไม่ได้เข้ามาอยู่คุณจะได้เจอคนดีๆค่ะถ้าวันนี้คุณได้มาเจอครูนูนะคะครูนูจะเป็นคนที่พาคุณไปเจอแต่เรื่องราวดีๆมากมายค่ะแค่คุณรู้กลุ่มเพื่อนของครูนูกลุ่มโค้ชครูต่างๆเขาจะพาคุณไปสู่การแข่งขันตัวคุณเองค่ะและคุณจะรู้เลยว่าจริงๆแล้วโลกออนไลน์นั้นมันทำให้คุณนะคะ เข้ามาแข่งขันในใจของคุณเองค่ะเอาชนะตัวเองในทุกๆวันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ น้องพานะคะอันนี้แม่ครัวของโรงงานที่ทำกับข้าวให้ครูนูกินอร่อยมากๆเลยค่ะคิดถึงน้องๆทุกคนนะคะวันนี้ครูนูรอดแล้วนะคะอยากจะให้น้องๆทุกคนนะคะลองมาสัมผัสโลกออนไลน์ดูนะคะมันจะทำให้เราเป็นคนหนึ่งเพราะว่าครูนูเข้าใจว่าเวลาที่เราอยู่ไกลบ้านเราอยากจะกลับมาอยู่บ้านอยากจะมีอาชีพที่มั่นคงซึ่งครูนูไปอยู่ไกลถึงไต้หวันมีแรงงานไทยในไต้หวันทำงานตั้งแต่เป็นสาวจนยันแก่ แต่ตอนนี้อยู่บนโลกออนไลน์เราไม่ต้องพูดถึงเรื่องแก่นะคะพูดถึงความสวยกันดีกว่าความสาวกันดีกว่าเนาะ <laughs> ยิ่งอยู่ยิ่งสวยแล้วก็ยิ่งอ่อนลงนะคะอ่อนเยาว์ลง <laughs> ดังนั้นแล้วนะคะเห็นไหมเวลาเราขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์มันทำให้เราชนะใจตัวเองค่ะอันที่เรามีความรู้สึกเมื่อก่อนเราขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์เราเห็นคนโพสต์ โชว์เงินโชว์ทองโชว์ซื้อของใหม่ซื้อรถใหม่เราจะมีความรู้สึกว่าแอบคิดนิดๆนะคะว่า จริงหรือเปล่าอะไรแบบนั้นซื้อเงินผ่อนหรือเปล่าอะไรแบบนี้ค่ะจริงๆครูนูเคยเป็นแต่วันนี้นะคะเราชนะใจตัวเองค่ะเราไม่เคยดูว่าคนอื่นจะมีความสุขจริงมีความสุขปลอมแค่เห็นเขาโพสต์เรื่องราวที่มีความสุขเขาจะได้เงินมาจริงหรือเปล่าเขาจะได้ทองมาจริงหรือเปล่าเขาจะซื้อรถเงินสดเงินผ่อนเรื่องของเขาค่ะแต่เรายินดีเพราะเรารู้ว่าวันนี้โลกออนไลน์มันทำให้เรารู้ว่า ทุกคนบนโลกใบนี้ทุกคนต่างมี ความต้องการความรักเหมือนกันหมดนะคะและวันนี้ถ้าสิ่งไหนที่เรารู้สึกกับคนอื่นมันเหมือนกับว่าเรารู้สึกกับตัวเองค่ะแล้วเราจะเลือกรู้สึกไม่ดีกับคนอื่นล่ะคะดังนั้นแล้วเราจงรู้สึกดีกับคนอื่นให้มากค่ะเพราะทุกสิ่งที่คุณทำความรู้สึกปล่อยความรู้สึกออกไปนั้นมันเป็นการที่คุณรู้สึกกับตัวของคุณเองเช่นกันค่ะอันนี้มันถ้าหากว่าใครยังไม่ได้ยืนอยู่จุดที่คุณนูอยู่นะคะอาจจะยังไม่รู้ค่ะ สิ่งแรกเลยนะคะ ยาวเหยียดเลยนะคะ คือคุณอย่าคิดนะคะว่าโลกออนไลน์มันเป็นโลกของการแข่งขันกับคนอื่น มันเป็นโลกของการแข่งขันกับใจคุณค่ะ คุณจะสามารถเอาชนะใจคุณได้ และบางคนอาจจะคิดว่าการขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์นั้นเป็นสิ่งที่โลกสวยมากๆเลยนะคะ แล้ววันนี้ถ้าเราโลกสวยเราทำให้ตัวเองมีความสุข และอนาคตเราก็จะเป็นเหมือนที่เรามองนี่แหละค่ะ เพราะว่าทุกครั้งหรือว่าเรื่องราวที่ผ่านมานั้นเราจะลองย้อนไปดูก็ได้ค่ะ ว่าเราเคยคิดหรือว่าเคยทำสิ่งไหนที่มันอาจจะทำให้เราพลังตก และวันนี้ชีวิตเราอาจจะเป็นเหมือนที่เราเคยคิดไว้ไงคะดังนั้นแล้ววันนี้เราจงรู้ตัวค่ะ ว่าเราจะต้องคิดถึงแต่สิ่งดีๆ และสิ่งดีๆนั้นมันก็จะเกิดขึ้นกับเราทุกๆวันนะคะ ค่ะแล้วก็สิ่งที่สองเลยนะคะ วันนี้อย่าคิดว่าโลกออนไลน์เป็นโลกที่สับสนวุ่นวายนะคะ คุณรู้ไว้เลยค่ะว่าวันนี้อย่างครูนูนะคะ ขึ้นมาอยู่ในกลุ่มสังคมพลังบวก โลกออนไลน์มันจะมีแบบกลุ่มลบใช่ไหมคะ แล้วก็กลุ่มบวก ไอ้กลุ่มลบนั้นนะคะ ก็เป็นพวกที่แชร์ข่าวเรื่องลบๆนะคะ แชร์ข่าวแบบ อยากจะให้คนดู อยากจะให้คนซื้อ เราจะสังเกตง่ายๆ อาจจะใน YouTube นะคะ เขาจะชอบสร้างข่าวลบๆ แบบหรือว่าข่าวที่มันน่าสนใจ แต่เขาเอาประโยชน์ส่วนเขานะคะ เขาอยากจะให้เราเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์แล้วเขาก็ได้เงินแบบนี้มันก็มีค่ะ แต่อีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นคนที่แบบอย่างครูนูนะคะ โค้ชครูต่างๆ เขาอยากจะให้เราได้รับรู้เรื่องจริงของชีวิตของเราค่ะ ว่าวันนี้ถ้าคุณมาอยู่บนโลกออนไลน์นะคะ มันจะทำให้คุณรู้ว่าการอยู่บนโลกออนไลน์นั้นมันเหมือนเป็นการเล่นเกมชีวิตที่เป็นเรื่องจริงที่เราไม่เคยรู้โรงเรียนของเราที่เราเรียนนั้นเขาไม่เคยได้สอนเรื่องชีวิตของเราใช่ไหมคะแต่ก็มีวิชาจริยธรรมใช่ไหมคะสอนกฎเกี่ยวกับของพระพุทธเจ้า แต่นี่มันเป็นโลก ออนไลน์มันเหมือนกับว่าทำให้เราได้รู้ความจริงในชีวิตของเราอย่างแท้จริงค่ะ บางคนยังไม่เข้าใจแต่ว่าถ้าติดตามครูนูต่อไปจะรู้ค่ะว่ามันเป็นแบบไหนนะคะ มันทำให้เรารู้ว่าเกมชีวิตของเรานั้น มันน่าเล่นกว่าเกมที่เราไปเล่นตามอินเทอร์เน็ตค่ะ เมื่อก่อนครูนูนะคะ ไปเล่นเกมในอินเทอร์เน็ตนะคะ ตอนที่ครูนูเคยเล่นนะคะไปเล่นเกมเด็กๆ Angry Bird เนาะน้องพาก็จำได้ใช่ไหมคะ <laughs> เล่นแล้วมีความสุขมากค่ะแบบกระตือรือร้นอยากชนะเกมนั้นอยากชนะเกมนี้ทั้งที่เล่นไปก็ไม่ได้อะไรหรอกแต่ว่าเราทำงานเยอะเราเหนื่อยเราเครียดเราเลยหาวิธีระบายมาเล่นเกมนะคะ อยากเลิกงานเร็วๆฉันมาเล่นเกมนะคะ แต่ต่อไปนี้ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ได้ขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์นะคะ คุณรู้ไว้เลยค่ะว่าชีวิตของคุณในแต่ละวันคุณอยากจะตื่นขึ้นมาเพื่อมาเล่นเกมชีวิตของคุณค่ะ และลุยและท้าทายนะคะ เหมือนกับว่าเราจะต้องเอาชนะด่านชีวิตของเราไปให้ได้นะคะ เพราะว่าด่านชีวิตของเรา ถ้าเราไปเล่นเกมตามคอมพิวเตอร์ หรือว่าเล่นเกมในมือถือถึงเราชนะไปมันก็ได้แค่ความแบบสะใจเอ๊ะฉันชนะแล้วฉันชนะนะคะ ก็ไม่ได้อะไรขึ้นมานะคะ แต่ถ้าเราชนะเกมชีวิตของเรารู้หรือเปล่าว่ามันเป็นการสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตของคุณอย่างแท้จริงค่ะ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยู่ไกลบ้านเหมือนครูนูเมื่อก่อนใช่ไหมคะหรือคุณอาจจะทำงานที่กรุงเทพก็ได้ค่ะไม่ต้องไปทำงานไกลถึงเมืองนอกเพราะว่ายุคนี้ไม่ต้องไปไกลถึงนู่นแล้วอยู่ที่บ้านเรานี่แหละก็ทำได้อยู่กลางทุ่งนาเหมือนครูนูนี่ก็ทำได้และสภาพแวดล้อมของเรานะคะไม่ได้ปิดกั้นความรู้ความสามารถไม่ได้ปิดกั้นศักยภาพของเราได้เลยค่ะเมื่อก่อนที่คุณนูไปทำงานไกลเพราะว่าไม่คิดว่าตัวเองจะมีศักยภาพที่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองและช่วยเหลือผู้อื่นได้นะคะเราก็เลยต้องตามหาสิ่งนั้นค่ะแต่วันนี้โลกออนไลน์มันทำให้คุณรู้ว่าเกมชีวิตของคุณนั้นนะคะมันเป็นสิ่งที่คุณจะต้องกลับมาเล่นกับคุณกับตัวคุณเองและชนะมันให้ได้ค่ะ สร้างความมั่นคงที่แท้จริงของชีวิตคุณบนโลกออนไลน์ได้เลยค่ะค่ะแล้วก็สิ่งที่3นะคะโลกออนไลน์มันเป็นโลกที่วุ่นวายจริงหรือเปล่านะคะไม่เลยค่ะมันเป็นโลกของ แห่งความสงบเลยค่ะโลกที่สงบก็นี่คือไม่ได้ว่าสงบไม่ได้เจอผู้คนไม่ได้เจออะไรเลยนะคะมันเป็นการสงบจิตใจของเราค่ะ วันนี้คุณจะหาได้ที่ไหนคะที่แบบว่า ทำอะไรก็ได้สบายๆนะคะแต่ว่าคุณจะต้องเลือกทำสิ่งดีๆเท่านั้นนะคะและจิตใจของคุณเป็นจิตใจที่สงบร่มเย็นหาได้ที่ไหนคะเมื่อก่อนบางคนอาจจะมีความรู้สึกว่าฉันอยากจะทำใจให้ฉันแบบ สบายฉันจะต้องเข้าวัด ฟังเทศน์ฟังธรรมแบบนี้นะคะแต่ยุคนี้นะคะแค่คุณเป็นคนหนึ่งที่มีความรู้สึกว่าคุณมีความสบายใจคุณอยากจะแชร์เรื่องราวดีๆออกมาให้กับผู้คนคุณก็ขึ้นมาทำได้บนโลกออนไลน์แค่คุณเปิดเพจแล้วคุณก็สามารถส่งต่อเรื่องราวดีๆความรู้ดีๆในตัวของคุณออกมาได้เลยค่ะครูนูเชื่อได้เลยนะคะว่าทุกคนมีสิ่งดีๆอยู่ในตัวมากมายค่ะเพียงแต่ว่าเราไม่รู้จะนำมันออกมาเสนอแก่โลกใบนี้ได้ยังไงนะคะถ้าวันนี้ครูนูเป็นคนหนึ่งไม่ได้รู้จักโลกโซเชียลนะคะครูนูจะไม่มีทางทำให้จิตใจของครูนูสงบ และไม่วุ่นวายได้เลยนะคะพอเรารู้เรื่องนี้แล้วนะคะ มันทำให้เราอยากจะศึกษาอยากจะพัฒนาค่ะเพราะการที่เราสงบจิตใจได้นั้นมันอยากจะทำให้เรารู้สึกว่าในเมื่อเราเองก็ทำได้นะคะเราทำตามแบบของคนสำเร็จนั้นนะคะแล้วเราก็เลยอยากจะส่งต่อเรื่องนี้ให้กับคนมันเหมือนกับการที่ว่าเราสงบจิตใจได้ขนาดนี้นะคะเมื่อก่อนบางคนอาจจะเป็นคนที่โมโหร้ายเป็นคนขี้บ่นแบบหลายๆอย่างเนาะมันก็มีหมดเลยค่ะคุณหนูเองก็เป็นนะคะแต่วันนี้อาการทั้งหมดนั้นนะคะมันได้หายไปคุณคิดดูสิคะว่าถ้าหากว่าคุณยังอยู่ในโลกออนไลน์ไม่ได้มาเจอครูนูไม่ได้มาเจอโค้ชครูต่างๆแล้วคุณจะสามารถ ขจัดนิสัยต่างๆนี้ออกไปจากตัวคุณได้ยังไงนะคะวันนี้ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ยังไม่ได้รู้จักโลกโซเชียลอย่างแท้จริงแต่คุณได้มาเจอครูนูวันนี้นะคะรู้ไว้เลยค่ะว่าคุณจะสามารถไปเจอสิ่งดีๆได้อีกมากมายค่ะซึ่งไม่ได้มีแต่ครูนูคนเดียวนะคะที่ออกมาบอกต่อสิ่งดีๆนี้มากมายไม่ได้มีครูนูเป็นคนแรกแต่มีคนอีกเยอะแยะมากมายและคุณก็เป็นคนหนึ่งที่สามารถจะทำเรื่องนี้ได้ค่ะถ้าวันนี้คุณอยากจะมีความมั่นคงในชีวิตอย่างแท้จริงอยากจะ มาอยู่กับครอบครัวอยากจะมีความสุขเหมือนที่คุณใฝ่ฝันนะคะสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่ครูนูใฝ่ฝันมาตั้งแต่เด็กแล้วค่ะว่าฉันตั้งแต่เรียนจบม.3 แล้วนะคะครูนูเป็นคนหนึ่งสวัสดีค่ะพี่ซิมเพิ่งเห็น <laughs> ครูนูเป็นคนหนึ่งที่มีความรู้สึกว่าฉันอยากจะออกจากบ้านไปไกลๆเพราะว่าฉันเป็นคนหนึ่งที่มองการไกลฉันไม่ได้อยากอยู่แต่บ้านเหมือนว่ายุคก่อนจะเป็นแบบว่าถ้าเป็นรุ่นพ่อแม่เราแบบ อยู่บ้านก็คือว่าพอเรียนจบป.6 แล้วก็ต้อง พอสักพักก็แต่งงานมีลูกทำนาต่อไปแล้วก็ทำต่อไปเรื่อยๆไม่ว่าผลฟ้าจะตกไม่ตกก็ต้องรอผลรอฟ้าแบบนี้ใช่ไหมคะครูนูมองการไกลค่ะว่าครูนู รักและก็เคารพและก็ขอบคุณอาชีพการทำไร่ทำนานะคะแต่เราจะต้องไปหาความรู้จะต้องไปเรียนให้สูงและจะต้องไปทำงานให้ไกลเพื่อที่จะนำสิ่งดีๆมาพัฒนาหมู่บ้านของเรานะคะ แต่พอเรียนจบมานะคะก็ด้านจบบัญชีก็ด้านมาเป็นพนักงานโรงงานมาเป็นพนักงานฝ่ายผลิต <laughs> ก็เลยไม่รู้ว่าฉันจะเอาอะไรมาพัฒนาหมู่บ้านฉันดีนะคะและดังนั้นแล้วพอวันนี้เจอโลกโซเชียลนะคะมันเลยทำความฝันให้คุณนูเป็นจริงค่ะคุณนูสามารถที่จะแบ่งปันส่งต่อเรื่องราวดีๆให้กับผู้คนทั้งหมู่บ้านได้เลยนะคะถ้าหากว่าเขาเปิดใจนะคะแต่ณวันนี้นะคะยังไม่มีใครมาเปิดใจรับฟังคุณนูนะคะ <laughs> แต่ว่ามีเพื่อนๆในโลกโซเชียลใช่ไหมคะที่เรารู้ว่าเราอะทุกคนที่ขึ้นมาอยู่โลกโซเชียลนั้นเรามาแข่งขันกับตัวของเราเองค่ะวันนี้เรายังไม่ต้องไปช่วยเหลือคนที่เขายังไม่พร้อมนะคะเรามาช่วยคนที่เขาพร้อมที่จะเปิดใจรับฟังพร้อมที่จะเปิดใจขึ้นมาพัฒนาตัวเองดีกว่านะคะมันจะทำให้เราเป็นคนหนึ่งที่รู้สึกว่าโลกออนไลน์มันเป็นโลกที่ช่วยให้เราแข่งขันกับตัวของเราเองได้อย่างยอดเยี่ยมที่สุดเลยค่ะและเป็นโลกที่ทำให้เราสงบสุขในจิตใจอย่างแท้จริงถ้าวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งที่อยากจะมีอาชีพที่มั่นคงนะคะ คุณจงขึ้นมาเรียนรู้และก็มาช่วยแชร์ช่วยส่งต่อเรื่องราวดีๆที่คุณมีอยู่ในตัวออกไปนะคะอันนั้นแหละมันเป็นเหมือนกับว่าชีวิตของคุณมั่นคงตลอดไปและคุณจะทำประโยชน์ให้กับโลกใบนี้ได้อย่างมากมายเลยค่ะขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะที่มาส่งพลังใจให้กับครูนูทั้งสดและก็ย้อนหลังนะคะเดี๋ยวครูนูทวนอีกทีนะคะ หัวข้อวันนี้นะคะ โลกออนไลน์เป็นโลกของการแข่งขันและ โลกที่วุ่นวายจริงหรือเปล่านะคะ ครูนูบอกได้เลยค่ะไม่จริงเลยค่ะไม่ได้แข่งขันจริงๆก็แข่งขันแต่ไม่ได้แข่งขันกับใครนะคะ โลกออนไลน์ทำให้คุณแข่งขันกับตัวของคุณเองค่ะข้อแรกเลยนะคะคุณจะต้องมาแข่งขันกับตัวของคุณเองชนะใจคุณเองให้ได้ก่อนค่ะเพราะว่ายุคนี้เป็นยุคออนไลน์การเราที่เราทำโลกออนไลน์นั้นไม่ใช่ว่าเราทำแค่แป๊บๆทำแค่ระยะเวลาสั้นๆรอปลดเกษียณแล้วก็ ทำอย่างอื่นอะไรแบบนี้นะคะโลกออนไลน์มันเป็นการมองการไกลค่ะมองระยะยาวมองชีวิตที่ ดีระยะยาวมั่นคงระยะยาวนะคะค่ะแล้วก็สิ่งที่สองเลยวันนี้โลกออนไลน์นะคะทำให้คุณเป็นคนหนึ่งที่มาเล่นเกมชีวิตกับคุณมาลุยและมาทำความท้าทายให้กับตัวของคุณเองค่ะถ้าวันนี้คุณชนะเกมชีวิตของคุณแล้วก็นะคะคุณจะสามารถทำให้ตัวเองมีชีวิตที่มั่นคงและก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปมันไม่สำคัญแค่ว่าคุณก้าวหน้านะคะมันสำคัญตรงที่ว่าคุณ สามารถส่งต่อความก้าวหน้านี้ให้กับผู้คนมากมายได้อีกค่ะ เห็นไหมคะว่าโลกออนไลน์โลกโซเชียลมันดีขนาดไหนครูนูอินและฟินกับโลกออนไลน์มากค่ะเพราะว่าถ้าวันนี้ครูนูไม่เจอโลกออนไลน์ครูนูไม่รู้ว่าณวันนี้ครูนูจะไปอยู่ที่ไหนของมุมโลกใบนี้นะคะ ดังนั้นแล้วทุกคนจงมาเล่นเกมชีวิตอยู่บนโลกออนไลน์ค่ะมาชนะใจตัวเองโดยการที่มาเรียนรู้ฝึกฝนนะคะทำให้ตัวของเราเองมีประโยชน์และมีคุณค่ามากที่สุดค่ะแล้วก็สิ่งที่สาม <laughs> นะคะก็คือโลกออนไลน์นะคะไม่ได้วุ่นวายอย่างที่เราคิดค่ะมันทำให้เราสงบจิตใจนะคะ ขจัดนิสัยหรือว่า เรื่องราวไม่ดีที่อยู่ในร่างกายของเราอารมณ์ต่างๆนะคะที่มันเป็นด้านลบออกไปจากจิตใจของเราได้แบบง่ายดายค่ะวันนี้ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อาจจะกำลังหาวิธีอยู่เอ๊ะว่าฉันจะทำยังไงให้ตัวฉันกลายเป็นคนที่มีอารมณ์เย็นลงสงบจิตใจได้บ้างบางคนอาจจะมีความรู้สึกฉันอยากจะไปวัดทำบุญเพื่อที่จะให้จิตใจฉันสงบนะคะถ้าวันนี้จิตใจเราไม่สงบถึงเราไปวัดมันก็ไม่มีประโยชน์นะคะดังนั้นแล้วนะคะทุกเราเกิดที่ใจเราจะต้องมาขจัดที่ใจของเราค่ะและโลกออนไลน์มันทำให้เราสงบจิตสงบใจโดยการที่ทำให้เราเห็นคุณค่าในตัวเองมากที่สุดเลยค่ะครูนูรักและชอบตรงนี้แหละครูนูเคยเป็นคนหนึ่งที่ไม่เคยรักและเห็นคุณค่าในตัวเองเลยนะคะมันทำให้ครูนูเป็นคนหนึ่งที่กลับมารักตัวเองค่ะและพอเรารักตัวเองมากขึ้นเราเลยอยากจะส่งต่อความรักนี้ให้กับผู้คนและความรักนี้มันเป็นความรักที่จริงใจอย่างแท้จริงค่ะ เห็นไหมคะว่าถ้าวันนี้คุณยังไม่ได้ขึ้นมาอยู่บนโลกโซเชียลลองเปิดใจดูนะคะแล้วคุณจะเจอสิ่งที่มันมั่นคงที่สุดในชีวิตของคุณค่ะและก็สามารถส่งต่อเรื่องราวนี้ให้กับผู้คนได้ด้วยนะคะขอบคุณทุกๆคนมากเลยค่ะขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ให้กับครูนูขอบคุณที่ติดตามเพจครูนูนะคะขอให้ทุกคนจงประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตัวเองตั้งใจหวังไว้ทุกคนนะคะแล้วมาเจอกับครูนูใหม่พรุ่งนี้นะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะรักและขอบคุณโลกออนไลน์รักและขอบคุณทุกคนรักและขอบคุณมหาปัญญาทุก อย่างที่คุณนูได้รับมานะคะทำให้คุณนูมีวันนี้ขอบคุณขอบคุณค่ะคุณนูเชื่อว่าคุณนูจะก้าวหน้ามากกว่านี้ยิ่งยิ่งขึ้นไปในทุกๆวันค่ะและคุณนูจะไม่ยอมก้าวหน้าอยู่คนเดียวค่ะจะส่งต่อเรื่องราวนี้ในทุกๆวันนะคะ เพราะครูนูได้นิยามไว้แล้วว่าชีวิตของครูนูนะคะคือการแบ่งปันทุกความก้าวหน้าทุกการเดินทางนั่นคือการที่เราจะต้องส่งต่อเรื่องราวดีๆนี้ให้กับผู้คนบนโลกใบนี้ทำประโยชน์ให้กับโลกนี้ให้มากที่สุดนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะแล้วมาเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ